ฉีกทุกกฎของการทำสไลม์
ก็ใช้นมข้นไปเลยสิคะ
เฮ้ยมันจะได้หรอ เอาล่ะเป็นไงเป็นกันอยากรู้ก็ต้องลอง
ก็ไม่รู้อะไรดนจิตดนใจ
อยู่ดีๆก็นึกอยากจะทำขึ้นมาเงยหน้าไปมองเฮ้ยนมข้น เอาละเสร็จฉัน หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมทั้ง 3 อย่างลงไป
นั่นก็คือ
นมข้น กาว และครีมอาบน้ำ ถ้าคนไปเรื่อยๆแล้วยังไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นสไลม์ได้ ก็ต้องใช้เภสัชเข้าช่วยแล้วล่ะค่ะ เติมเติมสลับกับคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้องจะจับตัวกันเป็นก้อน สังเกตเนื้อของน้องนะคะ ถ้าน้องจะเป็นสไลม์เนี่ย มันจะคล้ายๆใยแมงมุมอ่ะ อันนี้คิดเอาเองนะ เนี่ยพอได้แล้วอ่ะก็เติมสีลงไปเลย วันนี้ใช้เป็นสีเขียวเงยรู้สึกว่าใส่สีเยอะเกินไปนะเนี่ย และแล้วเนื้อที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เอาล่ะ ลุยหุยจะบอกว่า feel ที่ได้คือแบบดีอะเนื้อสัมผัสคือดีมาก มันคล้ายอะไรอะมันคล้ายดินน้ำมัน แต่ดินน้ำมันแบบนิ่มอะนิ่มแบบเหลวเลย บีบไปบีบมาก็รู้สึกว่าเหมือนน้องจะสู้มือนะ ยิ่งบีบยิ่งมันเหมือนสู้กันอะแล้วดูความยืดดิ โอ้โห ถือว่าผลลัพธ์ออกมาดีมากๆเลยนะคะเนี่ยแล้วสังเกตที่มือดูสิ บีบไปบีบมาเนี่ยจะกลายร่างเป็น The Hulk แล้วนะ เขียวเชียไม่เป็นไรถึงวันนี้จะล้างไม่ออกพรุ่งนี้ก็คงออกแหละเนาะเฮ้ยกลับมาที่สไลม์ต่อเฮ้ยมันได้นะสูตรเนี้ย แล้วจะบอกว่าทุกสูตรที่ทำมาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มทำสไลม์เนี่ยเราไม่เคยใช้น้ำยาทำสไลม์เลยกลีเซอรีนบอแร็กซ์ก็ไม่เคยใช้นะ เพราะว่าหาซื้อไม่ได้สักที อ่ะมาเดี๋ยวจะย้ำให้ฟังอีกทีนึงนะคะว่าสูตรนี้ใช้อะไรบ้าง อ่ะเตรียมจดนะ พร้อมยัง อ่ะบอกเลยละกัน นมข้นหวาน กาวคูณครีมอาบน้ำ
ครีม
แป้งเภสัชและสีผสมอาหารจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บาย